ข่าวดีคลังประกาศแล้ว แจกเงินเยียวยาอีก ยี่สิบเก้า ล้านสิทธิ์ คุณได้สิทธิ์นี้หรือไม่ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้ทำการประกาศแล้วนะคะ ว่าจะแจกเงินเยียวยาอีกจำนวน ยี่สิบเก้า ล้านสิทธิ์นะคะ ซึ่งคุณจะได้สิทธิ์นี้หรือไม่นะคะ ก็ฟังด่วนเลยนะคะ ซึ่งจำนวน ยี่สิบเก้า ล้านสิทธิ์นี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง โครงการด้วยกันนะคะ ซึ่งก็มีข่าวดีนะคะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้เตรียมตัวเพื่อที่จะเปิดให้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสที่สองนะคะ โดยจะได้ข้อสรุปในต้นเดือนธันวาคมนี้นะคะ หลังจากที่ทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้เร่งคลอดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ พร้อมกับเพิ่มวงเงินในบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ โดยจะสรุปโครงการคนละครึ่งเฟสสอง พร้อมกับเพิ่มค่าครองชีพให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ โดยจะได้ข้อสรุปในต้นเดือนธันวาคมนี้นะคะ ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้นะคะ นายกฤษดาจีนวิจารณะ ปลัดกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะคะว่านายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้กระทรวงการคลัง เร่งสรุปการขยายมาตรการคนละครึ่งในเฟสที่สอง โดยจะพิจารณาภายในต้นเดือนธันวาคมนี้นะคะ ก่อนจะนำเข้าเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ต่อไปนะคะทั้งนี้สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสสองนะคะ ก็เพื่อให้ครอบคลุมประชาชนที่อยากได้สิทธิ์เพิ่มขึ้น ทั้งการให้วงเงินจำนวนสิทธิ์ที่จะขยายเพิ่มเติม และวงเงินที่ใช้ว่าจะมากน้อยแค่ไหนนะคะ โดยหากมีการขยายวงเงินการใช้จ่ายผ่านคนละครึ่งในเฟสที่สองมากขึ้น จากเฟสแรกก็จะมีการพิจารณาเพิ่มวงเงิน top up ให้คนที่ได้สิทธิ์คนละครึ่งในเฟสหนึ่งด้วย รวมไปถึงการขยายระยะเวลาการใช้จ่ายให้ยาวต่อเนื่องไปจนถึงเทศกาลตรุษจีนในปีหน้าด้วยนอกจากนี้นะคะก็ยังจะมีการเติมเงินค่าครองชีพให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อเสนอให้กับคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ จากผลกระทบการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หรือสบสนะคะ นอกจากนี้นะคะทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาการเข้าไปช่วยเหลือด้านค่าครองชีพ ให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติมด้วยนะคะ จากปัจจุบันนะคะที่กลุ่มนี้นะคะได้เพิ่มเดือนละ ห้าร้อย บาทนะคะ ทั้งนี้ก็เชื่อว่างบประมาณภาครัฐจะมีเพียงพอแน่นอนนะคะ ในการจับจ่ายใช้สอยขับเคลื่อนโครงการต่างๆเหล่านี้ ทั้งเงินจากพรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาท ที่เป็นส่วนของงบฟื้นฟูจำนวน สี่แสนล้านบาท ที่สามารถนำมาใช้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการเหล่านี้ได้นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างให้ธนาคารกรุงไทยไปดูคนที่เคยเข้าลงทะเบียนว่ามีมากน้อยแค่ไหนเพื่อใช้ประเมินในการขยายสิทธิ์ให้ครอบคลุมคนที่อยากได้ เช่นอาจจะเพิ่มเป็น สิบสี่ถึงสิบห้า ล้านคนก็ได้ อาจจะต้องดูทั้ง สาม กลุ่ม เพราะถ้าคนไหนคิดว่ามีฐานการเสียภาษีเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ควรใช้ช็อปดีมีคืน ซึ่งก็จะได้เงินคืนอย่างน้อย สามพัน บาท แต่ต้องประเมินก่อน ซึ่งจะดูในภาพรวมทั้งหมด ทั้งคนละครึ่งและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และวงเงินที่ต้องใช้ด้วย นายกฤษดากล่าวนะคะ สรุปนะคะเงินที่จะเยียวยาอีกจำนวน ยี่สิบเก้า ล้านสิทธิ์นะคะ ก็จะมีอยู่ สอง โครงการด้วยกันนะคะ นั่นก็คือโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สองนะคะ ก็จะเพิ่มให้อีกประมาณ สิบห้า ล้านสิทธิ์นะคะ และก็โครงการผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนอีกจำนวน สิบสี่ ล้านสิทธิ์นะคะ รวมทั้งสองโครงการนี้นะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบเก้า ล้านสิทธิ์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ